สวัสดีครับ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ กับ Toyota Vigo นะฮะเครื่อง สามพัน รื้อเป็นชิ้นแล้ว ตรวจสอบความเสียหายนะครับ นี่นะ ผงเลยเป็นเม็ดเลยนะครับ มันเริ่มจะไหม้ไง นี่ นี่ครับ นี่นะฮะเป็นเขม่าเป็นก้อน คือมันเหมือนมันไหม้อะ เป็นเม็ดแข็งๆเลยนะครับ แล้วก็ ชาร์ปข้อเหวี่ยงเป็นเส้นเป็นรอยนะ เนี่ย ครับแต่ ชาร์ปก้านไม่เป็นไรนะชาร์ปก้านไม่เป็นไร ลูกสูบลูกสูบ ลูกสูบ นี่ครับ สูบหนึ่งนะ แล้วก็ ตัวกระบอกสูบ โดน คือมันโดนเสียดสีมันกินแหวกไปเรื่อยนะครับ ไม่มีอะไร ชาร์ปก็ตัวไหนวะ นี่ อันนี้ชาร์ป ข้อเหวี่ยงนะครับชาร์ปอก ข้อ main นะครับแบริ่ง main หรือว่าชาร์ปอก ฝาสูบก็ยังไม่ได้แยกนะครับต้องส่ง ตัวนี้นะครับสูบหนึ่ง ที่มันตีอ่ะเนี่ยมันกินเลยนะครับเนี่ย คือมันกินลงไปลึกนะครับเป็นมิลเลยนะครับรอบเลยนะ เนี่ยบาดมือนะครับบาดนิ้วด้วยมันคมนะครับเนี่ย มันเลยตีนะครับตีแป๊ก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 แต่สูบอื่นก็ ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เป็นไร คือ จะทำก็คือทำสูบเดียวนะครับ ถ้าทำหมดเนี้ยมันมันไม่ใช่ไงอันนี้ลายกระบอกสูบก็ยังอยู่นะครับ สามลูกเนี้ย สองสามสี่เนี่ย คือยังใช้ได้นะยังใช้ได้ เพราะว่าถ้าทำแบบ safe safe นะครับทำแบบ safe safe ทำเอาเฉพาะที่ว่าเป็นหนักๆนะอันอื่นก็ อ่าใช้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแหวนใหม่เปลี่ยนลูกสูบลูกหนึ่งก็เป็นลูกอ่าลูกเก่าเซียงกงนะ ลูกเก่าแท้เซียงกงนะครับเปลี่ยนลูกหนึ่งแล้วก็ส่งลงกลึงนะครับ ให้เขาทำใหม่ นะฮะสูบหนึ่งแล้วก็ขัด ทำข้อเหวี่ยงใหม่นะครับปัดเงาข้อเมนนะครับ ก็ เอาออกมาแล้วแยกชิ้นมาหมดแล้วแล้วก็ เดี๋ยวจะล้างนะครับประกอบ ส่วนเสื้อสูบก็ส่งลงกลึงนะครับฝาสูบก็ต้องเดี๋ยวต้องแยกชิ้นแล้วก็ส่งลงกลึงนะ ให้เขาทำวาล์วใหม่อะไรใหม่หมด นะครับ ถ้าจะเอาแบบ ประหยัดสุดๆเลยก็ ฝานี่ผมไม่ยุ่งเลยนะ ประกอบไปอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะถ้าคิดว่ามัน อ่า เงินน้อยนะ ถ้าคิดว่าเงินน้อยก็ตามสภาพนะครับ แต่ก็ต้องเอาไปปาดนะครับ แต่ชุดทีเนี้ยจะไม่ทำนะ แต่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยรื้อมาแล้วควรจะทำนะครับ ถอดมาแล้วควรจะทำ พวกซีลวาล์วอะไรพวกเนี้ยมันจะแข็งมาแล้วมันจะตายตัวมาแล้วนะ ซีลวาล์วเนี่ย ซีลแกนวาล์วนะครับ เพราะว่าสังเกตเนี่ย ซีล ซีลคอ คอหลังก็แข็งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ซีลฝาหน้าเนี่ยก็แข็งหมด เนี่ยพวกซีลฝาหน้าซีลปั๊มนะครับ แข็งหมดเลย เนี่ย นี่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 แข็งเลย แข็งโป๊กเลย หักเลยนะครับนี่ มันติดกับฝาหน้าเลยเนี่ย ผมแกะออกมา มันไม่มีความแบบยืดหยุ่นอะไรแล้ว แข็ง แล้วก็แบนหมดแล้วนะครับ รื้อมาแล้วก็ อ่า เดี๋ยวตีราคานะครับ ขนาดเนี่ยทำแค่นี้นะครับ ทำแค่นี้นะ ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ทำแค่เนี้ย ทำแบบประหยัดเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นนะครับ เนี่ยทำแค่เนี้ย ถ้าได้ส่งลงกลึงอะนะฮะ บอกเลยไม่ต่ำกว่าสองหมื่น สองหมื่นกว่า เผลอๆมีสามหมื่นกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีพวกปั๊มน้ำด้วย จุกๆจิกๆนะฮะ อาจจะอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าเลยนะครับ ทำแบบ safe safe ถ้า super safe นี่ก็ ก็ลำบากนะ พูดยาก <laughs> มันทำยากนะครับ ไอ้ super safe อะ เดี๋ยวต้องดูเจ้าของนะครับว่าจะว่ายังไงนะครับ ผมก็ทำตามเนื้องานนะ เดี๋ยวก็จะเหมือนในแบบ ไอ ดี โฟร์ ดี น่ะ ดี โฟร์ ดี นี่อย่างพอใช้ได้เลยแบบเดิมๆเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ไอ้นั่นยังสองหมื่นห้าพันเลย แล้วคิดดูเนี่ยแค่เนี้ย ไอเนี้ยขนาดไหน เกินนะครับ ว่าตัวนี้ก็ เอ่อ เปลี่ยนลูกตีปอกเนาะ ทำปอกใหม่นะครับ สูบหนึ่ง แต่ก็พยายามให้ อ่า safe safe สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าลูกค้ามีทุนเท่าไหร่นะฮะ จริงๆ ถ้า ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เป็นบทเรียนเลยนะ เปิดฝากระโปรงดูมั่งนะครับ มีน้ำรั่วน้ำซึมไหมอะไรไหม เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย พอเวลา อ่า มันเสียเยอะ มันก็เป็นหลักหมื่นนะครับ ไม่มีหรอกครับหลักพันนะฮะ หลักพันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงให้ได้หลักพันนะนะครับ ค่าแรงผมก็ไม่แพงหรอกครับ แต่มันบอกไม่ได้ <laughs> มันโคตรถูกอะ บอกได้เลยนะครับว่า ลูกค้าเนี่ยเตรียมเงินไว้เลยนะครับ อาจจะมีสามหมื่นนะ ฮะเฉียวๆนะครับสามหมื่นนะ เพราะว่ามันจะมีจุกจิกจุกจิกนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าจะให้ต่ำกว่าสามหมื่นนี่ก็คือสองหมื่นต้นๆนี่ อ่า ทำตามสภาพเลยนะครับเป็นอะไรก็ทำมันนั้นนะครับเพราะว่า แหวนก็จะไม่เปลี่ยนนะ นะครับ ถ้า จะเอาดีเลยเอาดีแบบว่า ให้มันดีกว่าเดิมนิดนึง เปลี่ยนแหวน นะครับ ลูกเดิม ลูกเดิมสอง สาม สี่ลูกเดิมนะครับลูกข้อก้าน อ่าสอง สาม สี่ ลูกก้านเนี่ยสอง สาม สี่เดิมนะครับ ลูกหนึ่งเนี่ยสูบหนึ่งก็ก้านเดิมแต่ลูกเก่าเซียงกง นะครับเก่าถอดเซียงกงนะครับของแท้ แล้วก็ไปตีปอกใหม่เพราะว่าลึกมากเลยคมด้วยเนี่ย ลึกเลยนะครับเนี่ยเป็นมิลเลยเนี่ย มันเลยตีนะครับ เพราะลูกสูบเบรกมันร้อนนะฮะ เครื่องร้อน เหมือนกับว่าทำแล้วเราก็ใช้อะ ใช้จนดังดังมาเรื่อยๆนะครับ มันจะแหวกไปเรื่อยๆมันจะกินไปเรื่อยๆเนี่ย อ่า ผมก็ไม่รู้นะครับว่าลูกค้ายังไงเดี๋ยวโทรคุยลูกค้าก่อน อันนี้ผมถ่ายให้ดูนะถ่ายให้ดูก่อนนะครับว่าความเสียหายมีอะไรบ้าง นะครับยังไงก็ต้องส่งลงกลึงนะครับเสื้อ ฝาก็ต้องส่งลงกลึงนะครับทำใหม่ ผมเบื่อประเภทว่าทำ safe safe แต่เวลาทำไปแล้วไม่ดีมาว่ากันทีหลังนะครับ นะฮะเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ ผมเบื่อแบบนี้แหละ นะฮะทำไปเลยช่าง เท่าไหร่ไม่ว่า <laughs> พอถึงเวลา มีปัญหาทันทีโอ้น่าเบื่อมาก ทุกอย่างมันต้องรื้อนะครับ เนี่ยมันต้องถอดดูอะถ้าคุณไม่ถอดดูคุณตีราคาได้ไหมล่ะ เออผมว่าเป็นทุกอู่นะครับ ถ้าไม่รื้ออะ จะตีราคาได้ไหมอะ ตีราคาได้ก็คือแบบว่าหกเจ็ดหมื่นอ่ะอ่าก็คือทำทั้งตัวเลย นะครับหกหมื่นเจ็ดหมื่นเฉพาะตัวเครื่องนะครับ ไม่รวมอุปกรณ์รอบนอกนะฮะอ่าอันนี้ถ้าเราแบบว่าตัดขาดกันเลยนะแบบว่า มัดมือกันเลยอ่ะแบบว่าไม่ต้องรื้อเลยคุณจะทำไม่ทำก็เรื่องของคุณ <laughs> นะฮะ ประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ให้รู้เลยว่ามันเป็นอะไรถ้ามั่นใจ ถ้ามั่นใจให้ผมทำให้เนี่ยมันก็ต้องถอดมาดูแบบนี้แหละครับ แล้วเราก็จะรู้ว่าเออมันจะอยู่ประมาณ กี่หมื่น ใช่ไหมเพราะมันเป็นหลักหมื่นอยู่แล้วครับไม่ต้องมาพูดหรอกหลักพันอ่ะ นะฮะแค่ค่าแรงก็เท่าไหร่แล้ว เออ ค่าแรงเนี่ย รื้อล้างประกอบเนี่ย แล้วก็ อ่า ส่งลงกลึงอีก จุกจุกจิกจิกซื้ออะไร มันไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน หรอกครับ ผมดูแล้วเนี่ย มันไม่ต่ำกว่านั้นหรอก ผมบอกได้เลยนะครับ ผมเอาราคา สองหมื่นห้าพัน ยืนพื้นเลยนะ ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน แน่นอน เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เราอย่าไปดูแค่เฉพาะไอ้ที่มันเสีย นะฮะ ถ้าเราดูเฉพาะไอ้แค่มันเสียเปลี่ยนแค่นี้ไอ้นี้ก็ใช้ได้แล้ว และอย่างอื่นน่ะ ถ้าเราเจอเราทำไง เราจะบอกลูกค้ายังไง ถ้าเราตีราคาไปแล้วอ่ะ ถ้าเราตีราคาไปแล้วนี่พลาดเลยนะครับ อันนี้ผมทำตาม อ่า เนื้องานนะ ทำตามเนื้องานความเสียหายนะครับ ส่งลงกลึงเขาคิดบิลมาเท่าไหร่ ผมก็เท่านั้น นะฮะ เปลี่ยนอะไรบ้าง ผมก็ส่งบิลให้ลูกค้าดูเลยนะครับ ค่าแรงมันบอกได้อยู่แล้วนะครับ กับลูกค้า ผมเนี่ยค่าแรงเนี่ยหรือร้านประกอบเนี่ยบอกได้อยู่แล้ว แต่ส่วนค่าอะไรมีอะไรเสียหายบ้าง ส่งลงกลึงแล้วเขาจะตีเท่าไหร่ นะครับ ก็ต้องให้เขาดูก่อนแล้วก็ตีราคามานะครับ แล้วก็แจ้งลูกค้านะฮะ นะครับผม พอดีเมื่อเช้าลูกค้าโทรมา ถามบอกพี่มันจะหมดกี่หมื่น เดี๋ยวเงินมันจะหมดซะก่อน ผมก็เลยบอกว่าเออโอนมาก่อนเลย <laughs> ถ้ากลัวตังค์หมดโอนมาก่อนเลยนะครับ ถ้าเก็บถ้าคิดว่าเก็บไม่ได้โอนมาก่อนเลยนะฮะ นะครับ ถ้าไม่โอนมา ผมก็ไม่ทำนะครับ ผมบอกให้ เพราะว่าถ้ารื้อขนาดนี้ แล้วเรารู้แล้วว่าประมาณไหนที่ผมบอกไปให้โอนมานั่นน่ะ มันไม่พอหรอกครับ นะ เดี๋ยว รับสายก่อนต้องใส่เจ้าของรถโทรมานะครับเนี่ยล่าสุดเลย ผมพูดเรื่องรถอยู่นะ มันโทรมานะครับ ใครไม่รู้ แล้วก็มาถามว่ารู้จักสันติภาพไหม นะ รู้จักสันติภาพไหม นะครับ อ่าท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ ถ้าดูคลิปผมอยู่เนี่ย ช่วยโทรกลับไปไอ้เบอร์นี้นะครับ นะฮะมาบอกว่ารู้จักสันติภาพไหม แล้วก็บอกสันติภาพอะไรไม่รู้จัก เออ แล้วมันก็ด่านะครับ พ่อมึงสินู่นมึงสิเออ ผมไปทำอะไรให้เนี่ยฮะนะ เดี๋ยวก่อนผมไปทำอะไรให้คุณ เนี่ยเบอร์นี้นะครับ ขอความกรุณานะครับท่านที่เป็น เอฟ ซี นะฮะท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ โทรไปถามมันหน่อยดิฮะ ว่า มันด่าผมทำไม นะครับมันด่าผมทำไม นะฮะสันติภาพอะไรเขาบอกรู้จักสันติภาพไหม ไม่รู้จักครับ นี่อู่ซ่อมรถครับ เออ ซ่อมรถพ่อมึงสินั่น ด่ากูทำไมครับ ด่าทำไม ด่าผมทำไม เนี่ยเบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้นะฮะผมประนามเลยนะครับ ผมทำรถนะครับ ผมอาชีพทำรถนะฮะ จะโทรมาด่าทำไม ผมโทรไปตัดสายครับ นะ สันติภาพเลยครับ นะฮะรู้จักสันติภาพไหมเออ ท่านนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะ เอฟ ซี นะครับ ช่วยกรุณาโทรกลับไปหน่อยนะฮะ จะได้รู้ว่าอิสรภาพมันเป็นแบบไหน <laughs> นะ โทรไปหามันหน่อยนะครับ เนี่ยไอ้เบอร์เนี้ยนะครับ ถามทำไม แล้วโทรพูดนี่อย่างไม่ใช่คนไทยอ่ะ เออ อย่างคนดอยอ่ะ ไอ้พวกหลังเขาอ่ะ นะ โทรไปถามหน่อยนะครับว่า เป็นใครฮะ ชื่อสันติภาพเนี่ยทำไมผมต้องรู้จักคุณนะครับกำลังถ่ายเรื่องรถเลย โอ้เซ็งเลย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ ผมอาชีพทำรถเนี่ย แล้วโทรมาด่ากันเนี่ย มันยังไงเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอเลย ขึ้น ขึ้นหน้าโพสต์เลยดีกว่า ไม่ยากหรอก เดี๋ยวผมหยุดคลิปก่อนนะครับ แค่นี้แหละ